ถ้าไม่เห็นกับตาผมเองเนี่ยนะผมนะไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าไอ้หมวดโบ้เนี่ยนะที่มันคุยนะคุยหนาว่ามันจะไม่ยอมก้มหัวให้ใครเนี่ยนะ มันจะยอมไปเป็นบอดี้การ์ดเดินตามหลังดอกรักสลักจิตต้อยต้อยต้อย
เอ๊ผมว่าไอการที่คนเราเขาไปเป็นบอดี้การ์ดหัวหน้าคณะลูกทุ่งเนี่ยมันไม่เห็นจะเสียศักดิ์ศรีตรงไหนนี่ครับหมวด คุณดอกรักสลักจิตเนี่ยก็ไม่ที่รู้จักของคนทั่วประเทศ คนรู้จักมากกว่าหมวดอีกนะครับ และอีกอย่างครับหมวดครับเขาเนี่ยครับอาชีพสุจริตครับรวยด้วยนะครับปีนึงจับเงินแสนเงินล้านนะครับไม่ใช่อย่างพวกเราครับจับเงินร้อย
นี่จ่าห้อย ผมถามอะไรจ่าอย่างหนึ่งเนี่ยนะ จ่าเป็นญาติอะไรกับดอกรักสลักจิตตอนไหนไม่ทราบฮะจ่า
ไอ้ญาตินี่คงไม่ใช่ญาติหรอกครับ แต่ผมมันเป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านครับ
จะห้อยโทรศัพท์
งั้นเดี๋ยวผมไปรับโทรศัพท์กันนะครับหมวดสงสัยแฟนๆโทรมาครับ ฮัลโหล อ๋อ สวัสดีครับหมวดครับโอ้โหหมวดนี่เหมือนรู้เลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยกำลังมีใครบ่นถึงอยู่เลยครับ
นี่จ่าไม่ต้องบอกผมหรอกนะ ผมไม่รู้ดีว่าใครนินทาผม
อ๋อไอ้ที่เรียกว่าบ่นถึงเนี่ยเขาเรียกว่านินทาเหรอครับ
ตลกแล้วจ่า นี่ไม่มีงานการทำกันนะฮะไอ้หมวดวุฒิมาถึงว่างมานั่งเมาส์ถึงเรื่องคนอื่นเนี่ยไม่ยอมทำงานทำการของตัวเอง
โอ้โหหมวดครับงานนี่ครับสุมนี่กองเข้าหัวผมแล้วครับงานเพียบเลยครับแต่ว่าหมวดแกนะไม่ยอมทำงานครับ แต่แล้วหมวดสบายดีไหมครับ
เกือบ ดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่วัน เออนี่จ่า ที่ผมโทรมาเนี่ย ผมมีเรื่องอยากจะรบกวนให้จ่าช่วยผมหน่อย
ช่วยอะไรเหรอครับ
ผม ผมอยากได้ปืน
หืม
จ้าเอ๋ตัวเอง มองหาแก้วอยู่เหรอ
ไม่ได้หาเนี่ยแต่ถ้าจะหาเนี่ยผมคงต้องเอาไฟฉายมาช่วยส่องแล้วล่ะ
โอ้ย ไม่ต้องเอาไปฉายส่องหรอก อย่างแก้วเนี่ยโอ้ยรัศมีนักร้องเปล่งปลั่งโอ้โหแพรวพราวอย่างเงี้ยไม่ต้องส่องหรอกตัวเองยังไงก็มองเห็น
เหรอ อืมก็ดีแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองอย่าเพิ่งไป
ฮะ
วันนี้แก้วไปซ้อมเต้นมาใหม่แล้วก็ร้องเพลงมาใหม่ด้วยจะร้องให้ตัวเองฟังอ่ะ นะ
พอดีไม่
รักนะเด็กโง่
ฮะ เฮ้ย
นะเด็กโง่เด็กโง่ของฉัน เจอหน้ากันทุกวันทำให้ฉันหลงเพลอใจ รักไม่กล้าบอกไม่กล้าบอกรักเธอออกไป สายตาเป็นสื่อความหมายแต่สุดท้ายเธอก็ทำเฉย ยังทำเฉยอีกเหรอพ่อรูปหล่อ
อะไร
อุ้ย
ทำเทอะไร
หูยก็มาร้องมาร้องเพลงมาซ้อมเต้นให้พ่อรูปหล่อเขาดู
คุณมาก็ดีแล้วล่ะ ช่วยฟังเขาร้องเพลงแล้วดูเขาเต้นแทนผมเลยดิมีธุระป่ะ
อุ้ยพ่อรูปหล่อเดี๋ยวก่อนโอ้ย
ยังจะตามเขาไปอีก
ก็
ไง มา
ไปไหนอะ
นี่
โอ้ยอะไรเราจะพาหนูไปไหนล่ะโอ้ยเจ็บนะโอ้ยเบาๆก็ได้โอ้
มาไหม อืม อืม
ย
ฮะ
โอ้ย
ไปยุ่งกับไอ้โบ้มันทำไมฮะ
ทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้ล่ะก็หมวดโบเขาไม่ดีตรงไหนอะหู เขาเท่ออกจะตาย
แหมเท่ที่ปะ ที่ปะ จำไม่ได้เหรอฮะ กฎของวงเขาว่ายังไง ฮะ เขาห้ามเรื่องชู้สาว
หืมจำได้ความจำฉันไม่ได้เสื่อมนี่
แล้วก็มายุ่งกับมันทำไมฮะ ระวังให้ดีนะจะโดนไล่ออกจากคณะรู้ไหม
ทำไมหมวดบ้อก็เป็นบริการของพ่อดอกรักไม่ได้เป็นเด็กหางเครื่องหรือเด็กในคณะกระจอกงอกง่อยซะเมื่อไหร่ทำไมฉันจะยุ่งด้วยไม่ได้เฮ้ย
จะไปไหนแล้วฮะ
โอ้ย เจ็บนะ
จะเป็นหางเครื่องหรือจะเป็นบอดี้การ์ดมันก็คนในคณะเหมือนกัน ฮะเข้าใจไหม
โอ้ยที่อย่างเงี้ย ห้ามโน่นห้ามนี่ที่กับหนูห้ามห้ามจังเลยทีทั้งโซ่อะมันมีแฟนยังมีได้เลยไม่เห็นมีใครว่าลำเอียงกันชัดๆ
หยุด ไม่ต้องเถียงใช้ทำอะไรก็ทำตามไปเถอะ และจำไว้ด้วยนะ ถ้าผิดอีกนะ อย่าหาว่าฉันใจร้ายนะ
เมื่อไหร่จะเลิกตะลอนทัวร์สักทีวะเนี่ย
โอ้โหพี่รอไปเถอะใกล้หน้าฝนนู่นน่ะ ทำไมเบื่อแล้วเหรอ
จะมีงานอะไรให้ทำกันทุกวี่ทุกวันวะเนี่ยฮะ
โอ้โหนี่พี่ไม่รู้อะไรพี่ก็น่าจะรู้นี่ว่าโซ่เขาดังจะตายใช่ไหมไอ้พวกผมอะมันก็คอยสบายไปด้วยงานก็มีไม่ขาดมือเงินก็มีใช้เป็นกระตักนี่เห็นพ่อดอกรักเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยพี่นะงานเดินสายเนี่ยเต็มเอียดครับ
จะบ้าเหรอวะ นี่เล่นจองงานกันข้ามปีเลยเนี่ยนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยวะ
เอ้าโถพี่ไม่เชื่อต้องเชื่อนะก็ดูอย่างโซ่สิอย่างโซ่เนี่ยเขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเขาเหมือนแม่เขาพี่นี่พูดได้หาผมโม้นะแม่เขาเนี่ยเป็นถึงราชินีลูกทุ่งเลยนะพี่
ป้างุ่นสีเนี่ยนะ ฮะ
ไม่ใช่ป้างุนสีเออแม่โซ่เขาป่วยตายไปตั้งนานแล้ว ป้างุนสีเนี่ยแกก็เหมือนนักร้องเก่าแก่ในวงนั่นแหละ โอ้พี่เชื่อไหมเขานี่ดังสูสีกับแม่โซ่มาเลยนะพอแม่โซ่ตายปุ๊บแกก็มาดูแลโซ่แทนก็เหมือนแม่คนที่สองนั่นแหละ เสียงแกดีมากนะแต่ตอนนี้ก็ปลดระวางแล้วนะพี่
ฮะ
มันก็เหมือนเว้นวรรคกันแหละ เออแกก็มาทำหน้าที่คอยด่าคอยว่าพวกหางเครื่องมันอยู่เนี่ย
อืม เออแล้ว นายหล่อลากอะเขาทำอะไรวะ
เป็นญาติห่างๆครับพี่ มีศักดิ์ก็เหมือนเป็นน้องพ่อดอกรักอะ หน้าที่ของแกก็ เหมือนเหมือนผู้จัดการในวงเอาง่ายๆเออนี่ ว่าแต่ว่าจะถามผมทำไมเนี่ย
ก็ฉันไม่รู้จักใครเลยนี่หว่า ก็จะได้รู้จักว่าใครเป็นใครบ้าง มีหน้าที่ทำอะไร
อืม เฮ้ยรู้จักไว้ก็ดีแล้วนะ เพราะพี่รู้ไหมว่ามีคนเล็งพี่อยู่
ฮะ
โถ่ไอ้อะทำเป็นงงก็แก้วตาไงพี่ พี่ไม่รู้อ่ะมันชอบพี่จะตายโหเขารู้ทั้งวงแล้ว
ถึงฉันจะดูโหดนะเว้ย แต่ฉันก็ชอบผู้หญิงหวานๆว่ะ
อืมผู้หญิงหวานหวานแหน แบบโซ่ใช่ไหม อ่ะ
แต่นั่นเนี่ยนะ ขมยิ่งกว่าบอระเพ็ดอีก
อืม อะไรผมจะมีคุณภาพนะ เจอทำเป็นนิ่ง ใช่
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยเนี่ยมันช้าจริงๆเลยนี่อันนี้ท่ามาเลยจัดการนางแก้วก่อนตรงนั้นวางมือไว้ก่อนไปอยู่ไหนมาฉันตามแทบตายโอ้ย
นี่ โอ้ยนี่อนิต้าเบาๆหน่อยได้ไหมหน้าไปเลี้ยวไปลอยหมด
โอ้โหเป็นริ้วเป็นรอย
โอ้ ยแม่นี่
จะมาถนอมกันตรงนี้นี่เนี่ยริ้วเป็นรอย
นี่เดินไปดูตามมาตะเรือเลยเหรอนางอ้วนเห็นจะสวยกว่าหรือไง
สวยสว่างมีรัศมีอย่างฉันเนี่ยต้องอิจฉาหล่อนด้วยหรือไงอีดำ
นี่นี่นี่พอสักทีได้ไหมกัดกันอยู่นี่น่ะโน่นถึงคิวแสดงแล้วออกไป ไปเลยไปไป เอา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 อีกอะไรกันนี่อีกนะฮะ กัดกันทั้งวันน่าเบื่อแกดูเด็กบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะรู้ไหมสักประเดี๋ยวนึงนางแก้วร้องเสร็จก็ต้องส่งโซ่เนี่ยขึ้นไปต่ออีกเข้าใจไหมแล้วโซ่จะต้องไปที่อื่นอีกแล้วแกยังโอ้เอ๊เด็กๆแกก็ไม่ดู
รู้แล้วนะแม่
เออรู้แล้วก็ทำนะสิเฮ้ยน่าเบื่อจริงๆ
กี่โมงแล้วจ๊ะป้า
อ๋อจะจะเที่ยงคืนแล้วลูกนี่พวกเราเร็วๆหน่อยกันได้ไหมเนี่ยช้ากันอย่างนี้ไม่ได้นะนางแก้วจบ แล้วโซ่จะต้องขึ้นต่อแล้วร้องจากตรงนี้ไปที่อื่นอีกเข้าใจไหมเร่งมือกันหน่อยนี่โซ่ยังไงยังก็รีบหน่อยนะลูกนะเพราะว่าเดี๋ยวแก้วลงแล้วหนูขึ้นเลยเข้าใจไหมแล้วเราจะต้องไปที่อื่นอีกหลายเพลงเลยที่จะร้องแล้วไปหลายที่ด้วยเออแล้วแล้วเท้าที่ปวดเนี่ยเป็นยังไงบ้างลูก
ไม่ค่อยปวดแล้วล่ะจ๊ะ
เออดีใจป้าจะได้หายหายหายข้องใจสักทีเอานี่เธอเร่งหน่อยนะทรงผมต้องให้ยางมาสวยๆนี่นะนางต้องเต๊กแล้วนี่ทำไมทำ
ฮัลโหล
อาจ ทำไมไม่รับสายโซ่เลยล่ะ
เออเพลินเพลินเพลินผมคุยกับเพื่อนเพื่อนพ่ออยู่อะค่ะแล้วก็แล้วก็พ่อด้วยเพลินมันยุ่งอยู่อะค่ะว่าไงคะ
แล้วทำไมเสียงดังจังเลยล่ะคะ
เออคือคืออย่างนี้ค่ะคือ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 ผมยังไม่เสร็จงานนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จงานแล้วโทรกลับไปดีไหมนะ คิดถึงค่ะคิดถึงคิดถึงบ๊ายบายค่ะ แจง